ผมเรียนมาต่ำ จบเพียงม.3 ธรรมดา ชื่อสิทธิพรเป็นหนุ่มท้องนา จากทุ่งกุลา เมือง101
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่า ขับโบลท์ 1วันได้ตังค์เท่าไหร่ กี่ชั่วโมง ค่าน้ำมันเท่าไหร่ค่าเชื้อเพลิงเท่าไหร่ หลังจากที่ผม ไปขับทดลองขับมา2วัน หมายถึงว่าขับเต็มวันนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา บอกเพื่อนๆว่าได้เท่าไหร่ได้กี่บาทก่อนอื่น สำหรับเพื่อนที่ขับอยู่แล้วนะครับหรือกำลังอยากจะหางานเสริมนะครับ เราต้องมาศึกษาแอปก่อนนะครับ คะแนนคนขับนี่คือ ตรงนี้ครับ 99% ก็คือผมรับ100งาน ผู้โดยสารยกเลิกแค่งานเดียว ก็เลยเหลือ คะแนน 99 คือลบไป1ครับ ตรงนี้ งานตรงนี้ เป็น ถ้างานเข้าในรัศมีเรายกเลิกหรือเราปฏิเสธ ตัวนี้มันจะลดลงใช่ไหมครับ นี่สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ขับอยู่แล้วอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่ ครับ การใช้แอป ทุกคนอาจจะใช้เป็นแล้วเนาะแต่วันนี้ผมจะเข้า มาดูรายได้ครับว่า ผมขับได้เท่าไหร่ วันนี้ผมยังไม่ได้ขับนะเพราะว่าเป็นวันจันทร์ นะผมเข้ามานี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ รายได้ เดือนที่แล้วใช่ไหมฮะเดือนที่แล้ว เดือนนี้ผมได้ 9,100 แล้วนะเดือนที่แล้วผมได้ 22,000 22,000เรามาดูตรงนี้ ให้มาที่รายสัปดาห์ครับ รายสัปดาห์เนี่ยกด เห็นไหมฮะพอรายสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมนี่ครับ สัปดาห์ที่แล้ว ผมขับ1 2 3 4 5 6 6 วันผมได้ 10,621 บาท วันจันทร์ผมไม่ได้ขับนะครับอังคารถึงศุกร์ผมขับหลังเลิกงาน แต่วันเสาร์อาทิตย์ ผมขับเต็มวัน มาดูว่า ผมขับกี่ชั่วโมง ก็เราก็มาที่ การโดยสาร เห็นไหมครับ เมื่อวานเนี่ยครับรอบสุดท้ายผมตอน 5 ทุ่มส่งเสร็จ 5 ทุ่มก็เที่ยงคืน ผมออกบ้านประมาณ 8 โมงเช้า วันอาทิตย์ออก 8 โมงเช้า ก็ตีไปเกือบ 17-18 ชั่วโมงเลยนะผมขับวันเสาร์ผมไล่ดูแล้ว 16 ชั่วโมง คือ 2 วันนี้ วันอาทิตย์ผมเติมแก๊สไป500วันเสาร์ผมเติมแก๊สไป483 บาท มาดูรายได้ต่อวันครับเราก็กดตรงนี้ครับ เนี่ยรายวันครับ เนี่ยมันกดตรงรายได้ครับตรงนี้ เห็นไหมครับ วันนี้วันจันทร์ผมยังไม่ได้ขับมาดูเมื่อวาน รายได้เมื่อวานนี้ เมื่อวานผมขับ ได้ทั้งหมด 3,591 บาท ขับไป 17-18 ชั่วโมง นะ
ผม เรียนมาต่ำ
ส่วนวันเสาร์ผมขับ 16 ชั่วโมงผมได้ 3,115 บาท เห็นไหมครับคือนี่คือขับเต็มวันนะ แต่ว่าวันจันทร์วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะขับหรือเปล่าผมพักผ่อนก่อนเห็นไหมครับ มันก็ได้การขับรถรับจ้างเชื้อเพลิงนะสำคัญที่สุด ถ้าเราลดต้นทุนในเชื้อเพลิงได้เราก็จะเหลือกำไรเยอะ ครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรเกี่ยวกับการขับ สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะมาตอบให้กับทุกคนเลย สงสัยอะไร กดรับงานยังไง ถ้าสงสัยก็กลับไปดูคลิปเก่าผมที่ทำคลิปมา 2-3 น่าจะ 4 คลิปแล้ว ครับ สำหรับวันนี้ให้เพื่อนๆโชคดีนะครับในการขับรถหรือว่ากำลังจะหางานเสริม สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ย เพิ่งนี่แหละครับไปขับรถมาครับแก๊บมาครับขับโบมาครับได้เงินมากกับขี้คาดนับที่เดี๋ยวนี้มั้งครับนี่นะครับ โอ้แต่รีบตรวจเจ้าของครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ล่ะผู้ค้าก็จะได้แบ่งเศร้าเดี๋ยวนี้โอ้ แบ่ง500แบ่งพันไปใส่คือบ่จ่ายบ่ได้ทอนมันเลย ขับโบมาเขาเจ้าจ่ายแต่เงินสดเนาะเงินโอนเนาะตรงนี้ล่ะ โอ้ ตรงนี้ล่ะ หลายบาทเติบอยู่นะพี่น้องนี่ เดือนเดียวนี่ครับ นี่ ขับมาเดือนเดียวครับนี่
ผลพวงเพลงชำระ จาก
โอ้
ผมขอโอกาส ท่านอีกสักคน